ก็คือเรื่องของคิ้ว
อือฮึ
เดี๋ยวอันนี้หมอจะรักษาโดยการใช้เครื่องยกกระชับนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวจะมีด้วยกัน2ตัวเลยวันนี้ก็คือจะเป็นตัว
อือฮึ
Ulthra Face-Lock
อือฮึ
ตัวนี้ก็คือจะช่วยในเรื่องของกระตุ้นคอลลาเจนแล้วก็ช่วยในเรื่องของ fat ด้วย นะคะ ก็คือจะทำให้ผิวตรงนี้มันกระชับขึ้นแน่นขึ้น
ได้ค่ะ
นะคะอันนี้เป็นการกระตุ้นชั้นลึก
เห็นผลเลย
ใช่ เห็นผลเลยประมาณ 20%
ทุกวันที่พี่ติ๊กตื่นมาคือจะรู้สึกเลยว่า
ใช่ใช่
อ๋อเหรอ
สวยขึ้น
อยากแบบสวยทันใจเลยอะ
<laughs> แล้วก็พอผิวพอชั้นด้านบนที่เป็นเรื่อง fat จริงๆอันนี้หมอจะเก็บด้วยตัวเครื่องของ Therma FX
อือหือ
นะคะอันนี้ก็คือจะช่วยในเรื่องของการหดกระชับของ fat บริเวณที่กังวลก็คือตรงกระเปาะแก้มกับเหนียง
อือหือ อันนี้ก็เห็นผลทันทีเหมือนกัน
ใช่ถ้าคอม ใช่พอกันเลยค่ะใช่แต่ว่าถ้า combine สองเครื่องอ่ะก็จะเห็นค่อนข้างชัดกว่าเครื่องในเครื่องหนึ่ง
อือหือ
ใช่ค่ะ
ได้ตอนนี้ทำแล้วก็ทำเสร็จก็จะยุบลง
ทำเสร็จแล้วดูบอกว่ารู้สึกว่าหน้ามันจะดูยกและดูหดเข้าไปนิดนึงประมาณ 20%ใช่ค่ะหลังทำทันที
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืม
ใช่แล้วก็บริเวณหัวคิ้วประมาณสัก2เซนอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นจุดที่หัวเนี่ยห้ามเข้าเลยเพราะว่าจะโดน
อืม
nerve เหมือนกันแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือตรงไทรอยด์
อ่า
ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นจุดห้ามคือกากบาทไว้ก็คืออย่าไปโดนมันนะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะอย่าไปโดนมันนะใช่ค่ะ
โอเค
โอเค เดี๋ยวหมอเริ่มที่แก้มก่อนนะคะด้านขวา
ได้เลยลุยเลยครับ สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เราอยู่กับพี่ติ๊กกัญญารัตน์นะฮะสวัสดีครับพี่ติ๊ก
สวัสดีคะ
นี่ เซฮาย
<laughs>
แล้ววันนี้นะครับก็มาทำเป็นโปรแกรม Ulthra Face-Lock จาก THE KLINIQUE นะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการกระชับกรอบหน้ารูปหน้าให้มีความอ่อนเยาว์มากยิ่งขึ้นครับทุกคน
อือหือ อืม
คุณหมอครับเคสนี้เคสของพี่ติ๊กเนี่ยคุณหมอจะจัดการยังไงให้บ้างครับ
ค่ะ ค่ะก็คือคุณติ๊กนะคะถ้าดูจากหน้าตรงเมื่อกี้หมอจะเห็นเรื่องของความย้อยของผิวนะคะบวกกับเรื่องของ fat นะคะก็คือวันนี้เราจะมาแก้ด้วยเรื่องของเครื่องยกกระชับเพื่อช่วยในเรื่องของการยกแล้วก็กระชับให้กับผิวนะคะวันนี้ก็คือหมอก็เลยแนะนำคุณติ๊กว่าจะใช้2เครื่องเลย combine กันก็คือจะเป็นตัว
อืม อือหือ
Ulthra Face-Lock ก็คือเครื่องนี้
อือหืออือหือ
นะคะอันนี้ก็คือจะช่วยในเรื่องของผิวชั้นลึกเป็นหลักกระตุ้นคอลลาเจนไม่เจ็บใช่ค่ะแล้วก็กระตุ้นคอลลาเจนตั้งแต่ชั้นลึกเลยเทียบเท่ากับชั้น SMAS ขึ้นมา
ไม่เจ็บไม่อะไรเลยอือหือ อ่าฮะ อ่า
ใช่ค่ะก็ทำให้ผิวมันดูหดขึ้นยกขึ้นกระชับขึ้น
อ่าโดยที่เราไม่ต้องฉีดไม่ต้องอะไรเลยก็คือเครื่องนี้ยกได้เลย
ใช่ค่ะ
เห็นผลทันที
เห็นผลทันทีประมาณ20%ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาอีกเครื่องนึงอันนี้เป็นเดี๋ยวติดตามตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นตัว
อืม อ่า
Therma ใช่อันนี้จะช่วยในเรื่อง fat
ใช่แต่ตัวเนี้ยลองไปแล้วปื๊ดหนึ่งนะคะไม่เจ็บไม่เจ็บเลย
ชิลมากเพราะปกติพี่ติ๊กจะเป็นคนแบบค่อนข้าง
เดี๋ยวว่า
sensitive เนาะ
คือเป็นคนที่ไม่ชอบทำอะไรเลย
<laughs>
คือแล้วแบบเอ้ยถ้ามีเครื่องแบบนี้ที่แบบทำให้เราไม่เจ็บแล้วก็แบบยกกระชับเราได้อะไรอย่างเงี้ยก็แบบอยากลองซึ่งแบบลองแล้วคือแบบไม่รู้กี่ช็อตแล้วแต่แบบเฮ้ยมันไม่เจ็บไม่รู้สึกอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่ต้องแบบไม่ต้องทายาชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกได้ว่าตอบโจทย์เลยสำหรับพี่ติ๊กเนาะ
สำหรับคนที่ขี้เกียจทำ
กลัวเจ็บด้วย
เป็น คนที่กลัวเจ็บนะคะแบบว่าไม่ชอบนอนนานๆก็ตัวนี้ก็ไวไม่เจ็บไม่ต้องโปะยาชาด้วยค่ะแล้วก็ไม่ระบม
ไม่ระบมด้วย
ไม่ระบม
ให้พี่ติ๊กเช็ดเจลก่อนดีกว่า
นี่เลย อาจเช็ดเจลกันสักหน่อยนะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกัน
จะได้ลุกขึ้นมาคุย
อ่ะเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วข้างหนึ่งไวไหมฮะพี่ติ๊ก
ไว <laughs> ใช่ก็
ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ใช่ไหม
ข้างหนึ่งประมาณสัก10 นาทีก็เสร็จแล้วค่ะ
ใช่ถูกต้องจริงๆเราเมาส์กันไปด้วยแหละก็เลยอาจจะช้าหน่อยแต่จริงๆถ้าทำมันจริงๆอ่ะ ประมาณ5นาที6 นาทีก็เสร็จแล้วใช่แต่เนี้ยต้องบอกว่าคุณหมอคือเลือกโฟกัสให้เนี่ยมีการวางแผนก่อนการทำด้วยนะครับกาว่ามีการ
อ่ะเหรอ อืม
mark ว่าตรงไหนเนี่ยเป็นจุดที่ทำได้ทำไม่ได้อันนี้สำคัญมากๆเนาะนี่
อืม เพราะว่ามันจะมีช่วงเนื้อกับช่วงกระดูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนาะแล้วก็พวกเส้นประสาทอะไรพวกนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเช็ดแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์ครึ่งหน้ากันว่าจะเป็นยังไงทุกคน
ใช่ค่ะ นะนี่ก็มาดูครึ่งแรก
เสร็จแล้วเรียบร้อยครึ่งหน้า
ครึ่งนี้ยังครึ่งนี้แล้ว
เป็นยังไงบ้างครับพี่ติ๊ก
เห็นไหม นิดนึง
รู้
นิดนึง เหนียงข้างนี้ตรงนี้ยังค่อยแต่ตอนนี้นิดนึงตรงนี้
ถูกเก็บเข้าไปแล้วเนาะ
เก็บไปนิดนึง
ใช่จริงนี่ดูจากในกล้องคือเห็นเลยพี่ติ๊กข้างนี้จะเห็นมีเนื้อลงมาหน่อยๆ
นะ ข้างนี้นิดหน่อยแต่นี้ก็นี้
ใช่ นิดนึงเนาะ
อืม
แต่เราต้องตรงนี้อ่ะเน้นตรงนี้ด้วยอ่ะ
ใช
ใช
่
ใช่ตัวนี้จะเป็นอีกเครื่องหนึ่งเนาะคุณหมอ
่
เดี๋ยวเราจะใช้ Therma FX ในการเก็บให้
อืม
ค่ะ
คุณหมอครับยังไงครับครึ่งหน้าแล้ว
ค่ะ ค่ะก็คือหมอทำไปครึ่งหน้านะคะในนี้หมอเน้นใช้หัวลึกเป็นหลักก็คือหัว 4.5 ที่ไปชั้น SMAS เลย
ครับผม
นะคะก็คือจะเน้นไปบริเวณนี้แล้วก็บริเวณของตัวเหนียงนะคะแล้วก็
เหนียงเราเพิ่มได้อีกไหมถ้าเรารับได้
<laughs> จริงๆเพิ่มได้อีกค่ะใช่
เอา เอาเหนียงยุบ
ใช่ แล้วก็เป็นถ้าเกิดบริเวณด้านบนเนี่ยหมอจะใช้หัวตื้นเป็นหัว2นะคะจะช่วยในเรื่องของ
อืม
fine line เล็กๆกระตุ้นคอลลาเจนชั้นบนแล้วก็ช่วยยกหางคิ้วได้ ใช่ค่ะ
ประมาณนี้เลย
ประมาณนี้
พี่ติ๊กขอสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมเผื่อผมเชื่อเลยว่ายังมีคนอีกเยอะที่ไม่รู้ว่าตอนนี้
แต่หน้าไม่สวยเลยได้
สวย ตอนนี้
สวยยังไงก็สวย
<laughs> หน้ามันครึ่งหนึ่งบวมข้างหนึ่ง
<laughs> ข้างนี้คือเป๊ะหันข้างนี้หันข้างนี้
<laughs> ไม่ใช่ละ
หันข้างนี้ข้างเดียว พี่ติ๊กหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่าตอนนี้พี่ติ๊กไม่สบายอยู่
ค่ะ
เป็นอะไรครับ
เป็นไทรอยด์ค่ะ เป็นไทรอยด์ก็ทำให้เรามีน้ำหนักเพิ่มขึ้นโดยที่แบบว่า
แล้ว
เราไม่สามารถ control ได้อะไรเงี้ยค่ะก็ทำให้แบบว่า ไขมันต่างๆก็คือขึ้นมาด้วยอะไรอย่างงี้ค่ะแต่ว่าต้องรอให้ค่าไทรอยด์ลดก่อนเราถึงค่อยแบบปรับวิธีต่างๆค่ะ
คือโรคไทรอยด์มันมี2แบบเนาะมันมีแบบประเภทที่เป็นแล้วผอม
อ่ามี hyper กับ hypo
hyper ของ
แต่ของเราทั้งสวิง
จริงเหรอ
สตาร์ทจาก hyper ตอนนี้ลงมาเป็น hypo
มันก็ทำให้น้ำหนักเราขึ้น่
ใช ค่ะ
แล้วได้ลองออกกำลังกายไหมมันก็ไม่ได้ช่วยมากใช่ไหมฮะ
อ่ามี มันได้ไม่เยอะมากเพราะว่า มันทำให้มันได้แค่การเดินเหินอะไรเงี้ยจะแบบ
อืม
จะวิ่งอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยได้เพราะว่าด้วยอัตราของหัวใจค่อนข้างจะเร็ว
เหมือนกับว่าการเผาผลาญในร่างกายมันแปรปรวน
แล้วก็น้อยลงใช่ใช่ค่ะ
มันน้อยลงใช่ไหมครับแต่วันนี้เราสามารถทำให้หน้าของเราเป๊ะได้
อือหือ
body เอาไว้ก่อนเดี๋ยวรอค่าไทรอยด์ลด
<laughs>
ค่าไทรอยด์ลดก่อนแต่ว่าหน้าเราสามารถเก็บได้ใช่ไหมพี่ติ๊ก
ใช่ ใช่ค่ะเก็บได้ค่ะเพราะว่าเรายังอยู่ครึ่งหน้าอยู่แต่จริงๆเป็นคนที่แบบถ้าคนดูแลผิวเผินข้างนอกเนี่ยจะดูไม่รู้สึกเพราะเป็นคนที่แบบแต่งตัวใส่เสื้อผงเสื้อผ้าอะไรค่อนข้างจะแบบว่าเรารู้ว่าตัวเองบกพร่องตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคนจะไม่ค่อยได้สังเกตว่าเราเป็นอะไรแล้วก็แบบเป็นคนที่ถ่ายรูปแล้วจะเป็นคนที่ยิ้มแย้มจะแบบไม่มีใครรู้เลยว่า
<laughs> อืม ใช่
เฮ้ยเราไม่สบายหรืออะไรอย่างเงี้ยจะไม่เคยแบบมีใครรู้ moment นี้ค่ะ
คือเหมือนเป็นคนที่ส่งพลังบวกให้คนอื่นตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
เนาะแต่วันนี้เราก็ต้องมาบวกความสวยใช่
ก็ต้องดูแลตัวเองด้วยคือข้างในเราไม่สบายก็จริงแต่ว่าจิตของเราก็ยังแบบว่าต้องการความสวยงามอยู่
เนาะแต่จริงๆพี่ติ๊กเป็นคนสวยมากๆอยู่แล้วเป็น FC มาตั้งนานดูตั้งแต่
ใช่
ขอบคุณค่ะ
เด็กๆเลยเนาะตอนกลางคืนเซฮายดูทุกคืนนี่ครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันอีกครึ่งหน้าพร้อมไหมครับพี่ติ๊ก
ใช่ค่ะพร้อมแล้วค่ะขอสวยก่อนนะ
ได้เลย
ตอนนี้แบบดูหน้าตัวเองครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งยังไงไม่รู้
ลุยเลยครับ
ค่ะ
นี่ครับแต่ตอนนี้กำลังยิงอีกข้างหนึ่งนะครับพี่ติ๊กเป็นยังไงครับข้างนี้ชิลกว่าข้างนั้นไหมฮะ
พอๆกันค่ะ
พอๆกันเนาะนี่เห็นไหมต้องบอกว่า
แต่ข้างที่ไม่ถนัด เรารู้สึกว่าจะร้อนกว่า
จะร้อนกว่าใช่ค่ะ
อืมแล้วจริงเหรอครับคุณหมอถ้าข้างที่เราไม่ค่อยถนัดอย่างข้างซ้ายอะไรอย่างเงี้ย
มีความรู้สึกแบบ
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นค่ะเท่าที่หมอถามคนไข้มาใช่ค่ะแต่ว่าไม่แน่ใจกลไกเหมือนกันน่าจะเป็นอะไรบางอย่างของสมองสักอย่างที่เรียนรู้ความเจ็บปวดอย่างนี้มั้งคะ
แข็งแรงมั้ง
อื
ใช่
นี่แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วก็คือไม่ได้เจ็บขนาดนั้นใช่ไหมพี่ติ๊ก
ไม่ค่ะนอนนอนชิล
นอนชิลนอนสบายเลยนี่ตัว Ulthra Face-Lock นะครับตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าช่วยในเรื่องของการยกกระชับผิวเนาะไม่ว่าจะเป็นทั้งในชั้น SMAS นะฮะหรือว่าสามารถหดกระชับได้แม้กระทั่งชั้นตื้นๆได้อีกด้วยนะครับผมเสร็จแล้วเหรอครับ
อืม
<laughs> เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ
โอ้โหไวมากนี่
สองข้าง
นะครับ
เสร็จแล้วค่ะสองข้าง
แหมเสร็จแล้วสองข้างเนาะครบจบสมบูรณ์ perfect แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวทาเดี๋ยว
อืม
clean ในส่วนของตัวเจลออกนิดนึงนะครับ
ใช่ชอบตรงที่ไม่ต้องฉีด
เนาะ ไม่ต้องแบบว่าจิ้มไม่ต้องอะไรเลย
แล้วเราสามารถทำได้กี่ครั้งคะ
หมายถึงว่า
เนี่ย อันนี้มันจะอยู่ได้ถึงประมาณ
อันเนี้ยจะอยู่ได้ประมาณอย่างที่คุณหมอบอก
1 ปี
8 เดือนถึง 12 เดือนขึ้นอยู่กับการดูแลตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิต
อืม
การใช้ชีวิตด้วยไลฟ์สไตล์ต่างๆ
ด้วย
อืม
เนาะ ใช่แต่ว่าถ้าเกิดว่าดูแลดีก็อยู่ได้เต็มที่คือ1 ปีเลย
อ่า สำหรับคนขี้เกียจอย่างเราที่ไม่ชอบฉีดไม่ชอบเจ็บ ก็ได้ เกือบ1 ปีเลยค่ะ
เกือบ1 ปีเลยเห็นไหม สบายสบายชิวๆเสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ Ulthra Face Lock นะฮะเสร็จเดียวโหต้องบอกว่าโครงหน้าคือ
เป็นไง ยังไม่เห็นเลย
ดีขึ้นเลย จริงนี่ดูใช่ดีขึ้นดีขึ้นครับดูเหมือนแบบหน้ามันมีความกระชับมากขึ้นแต่วันนี้ยังไม่เสร็จใช่ไหมครับพี่ติ๊ก
แต่ดีขึ้นใช่ไหมคะ ก็ไหนๆมาทั้งทีนะคะก็มีอยู่2เครื่องวันนี้ก็เลยแบบอยากลองทั้ง2เครื่องนะคะทั้งเครื่องยกกระชับแล้วก็ตัวสลายไขมันนี่ Face Lock ไปแล้ว เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัว
Therma
Therma ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรามาดูติดตามกันว่าผลลัพธ์แบบเต็มๆจะเป็นยังไงอันนี้คือหลังทำ Ulthra Face Lock เสร็จนะทุกคนรออีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจัดให้เลยให้พี่ติ๊กพักหน้าแป๊บแล้วเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์หลังจากนี้กันต่อครับ
เดี๋ยวดูกันต่อครับ
โอเคแล้วก็ตอนนี้นะฮะเสร็จแล้วนะครับครึ่งหน้านะฮะสำหรับ Therma FX นะฮะทำทั้ง Ulthra Face Lock ทำทั้ง Therma FX Combine คู่กันแบบนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นการจัดการทั้งเรื่องของการยกกระชับแล้วก็เรื่องไขมันนะครับใต้ชั้นผิวที่วันนี้พี่ติ๊กรู้สึกกังวลเป็นพิเศษเลย
อือฮึ ก็คือจะ
เป็นยังไงตอนทำเป็นยังไง
กังวลเรื่องกรอบหน้าที่ไม่ชัดอะไรเงี้ยเพราะว่าอายุเยอะขึ้นมันเริ่มหย่อนคล้อยแต่แค่เริ่มนะคะยังไม่หย่อนคล้อยเราก็มา maintain หน้าให้รู้สึกว่ามันกระชับอยู่ตลอดเวลา แล้ววันนี้ก็เลยทำ2ตัวเลยเพื่อให้มันกระชับขึ้นค่ะ
เรียกได้ว่าทำควบคู่กันเลยเนาะตัวไหนรู้สึก feeling แบบมันต่างกันไหมฮะสองตัว
อันนึงมันจะเหมือนแบบดีดเล็กๆอันนี้จะอีกอันจะเป็นคลื่นของความร้อน
จะรู้สึกอุ่น
อะฮะมันก็เลยจะมีความรู้สึกแตกต่างกัน
ๆแต่ทั้งสองตัวก็คือ
ก็สบายๆทนได้ไม่ต้องแบบแปะยาชาเหมือนทุกตัวที่ผ่านมาค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้พี่ติ๊กเข้ามาทำหลายโปรแกรมแล้ว
คือจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบความเจ็บ และไม่ชอบความเปลี่ยนแปลงของการทำอะไรอย่างเงี้ยเยอะเป็นคนที่แบบว่าอาจจะรอวิวัฒนาการต่างๆซึ่งจะไม่ชอบแบบว่าอุ๊ยทำแบบ แต่งเติมอะไรให้มันรู้สึกเปลี่ยนแปลงเยอะแล้วก็เลยรอเครื่องแบบ เครื่องแบบเนี้ยที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่มีผลเอฟเฟกต์ต่อร่างกายเราเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวให้คุณหมออธิบายนิดนึงครับตัว Therma FX คืออะไรและช่วยพี่ติ๊กยังไงบ้างครับวันนี้
โอเคค่ะ ก็คือตัว Therma FX นะคะ เป็นเครื่องกลุ่มยกกระชับที่ช่วยในเรื่องของการเรื่องของ fat ด้วยนะคะ ก็คือจะช่วยในเรื่องของกระชับ fat หมอว่าหลังทำอ่ะหน้ามันจะดูหดแล้วก็ชับขึ้นนะคะ ก็หลังจากของปัญหาของคุณติ๊กเนี่ยก็คือจะมีเรื่องของกระเป๋า
อือฮึ
fat ตรงนี้ แล้วก็บริเวณของ fat ที่เหนียงเป็นหลักนะคะ หมอก็เลยเน้นเป็น2บริเวณนี้เลยนะคะ มันจะทำให้กระเป๋าเนี่ยดูฟีบลงไป
อือฮึ
แต่ว่าทางนี้ก็คือต้องรอเวลานิดนึงนะคะ ผลทันทีประมาณ 10-20%
โอเค
นะคะ แล้วก็เต็มที่ที่ประมาณ 3 เดือน ใช่
โอเคค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายอยากจะให้พี่ติ๊กฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่อยากจะเข้ามาดูแลตัวเองด้วยโปรแกรมทั้งสองโปรแกรมที่วันนี้พี่ติ๊กทำไปหน่อยครับ
ก็ถ้าใครที่แบบเหมือนติ๊กนะคะที่อยาก maintain หน้าแบบว่าก็คือดูแลรักษาหน้าไปเรื่อยๆนะคะคือไม่ได้รอให้แบบว่าต้องเหี่ยวย่นหย่อนคล้อยมากๆถึงมาทำอะไรเงี้ยก็แล้วก็ไม่ต้องการความเจ็บ แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลามากแล้วก็เป็นเครื่องที่2ตัวที่ติ๊กทำค่ะก็แนะนำค่ะสบายๆค่ะ
เอาละทุกคนใครที่สนใจนะครับทักหาแอดมินได้เลยเนาะทาง LINE @TheKlinique หรือว่าทาง Inbox ได้เลยนะครับผมวันนี้ขอบคุณพี่ติ๊กกัญญารัตน์ด้วย
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอ follow up ผลลัพธ์หลังจากนี้อีกนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
เราติดตามได้ในเพจ The Klinique เลยครับ